ระบบไฟฟ้าให้ทันกับความต้องการใช้ไฟของผู้ใช้ไฟในภาคใต้นะครับ ในปัจจุบัน ถนอมมีการผลิต 748 เมกะวัตต์ที่สงขลามีขนาด 710 เมกะวัตต์ที่เป็นสามก็มีโรงไฟฟ้ากระบี่ที่ท่านได้เยี่ยมชมเมื่อเช้าครับก็ใช้น้ำมันเผาเป็นเชื้อเพลิงคุณค่าบำรุงรักษาสูงเพราะฉะนั้นจะเดินเฉพาะเท่าที่จำเป็น
จังหวัดตรังนะคะ วันนี้อยากจะเชิญชวนสำหรับทุกท่านร่วมกันรณรงค์ในการลดการใช้ไฟ เนื่องจากวันที่ 13 มิถุนายนที่ส่งมาจากมาเลเซียเนี่ยจึงอาจมีผลกระทบค่ะเนี่ยต่อโรงไฟฟ้าที่อำเภอ